ว้าว ตะแลนตะแลนตะแลนคุณ GT 3ก็แล้วกันนะ โอ้ยลุงคะ หูหนู หูหนู <laughs> ลุงรู้จักแต่เห็ดหูหนูนะ แกงจืดกินดีนะเห็ดหูหนูให้รู้ไว้นะครับลุงคะ หูของหนูข้างซ้าย เป็นอะไรก็ไม่แซบ ถ้าได้ยินเสียงดังนั้น ถ้าได้ยินเสียงดัง มันจะเหมือนเสียงที่เวลา เราก้มหัว แล้วสระผมมันจะมีเสียงแบบเหมือนน้ำและลม ก็แปลว่าคลอกแคลกคลอกแคลกนะ อยู่ในรูหู มันจะเป็นแบบเสียงวิดวิดย้ำ ถ้าไปหาเขา เขาจะบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันอันที่หนึ่ง อันที่สองแคลเซียมก่อยดูถ้าไปหาเขานะ ส่วนเขาจะให้กินให้ทานฉีดผ่าตัดผ่าต่อมันเรื่องเขา มาเรื่องเรานะครับคุณ GT เมื่อเวลาสื่อสารผ่านตัวหนังสือมา ก็อยากจะให้ลุงช่วย นะ very easy สำหรับลุงนะครับ อากาศเป็นยา สูดเข้าไปเลยครับผมแล้วกลั้นนานๆในระหว่างที่กลั้นนะครับ กด ขมับนะครับไปเลยข้างหูเลยไปแบบนี้ เห็นไหมไปเลยครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มานะข้างหูหลังหู ใต้หูใต้หูใต้หูมาเลยแล้วก็มาจุดนี้อีกทีหนึ่งจุดนี้นั่นนะว่าแล้วก็ค่อยๆกดหูอย่างเงี้ยกดแบบนี้แน่ๆนะกดออกทั้งสองข้างนั่นนะครับนะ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  เงี้ย ว่าแล้วก็ไม่มีอะไร ทำแค่นี้ ปิดเปิดปิดเปิด พร้อมกับเสียงของลุง ที่จะให้เดี๋ยวนี้ โอเคทำนะ ลุงปล่อยเสียงอย่างเดียวนะครับท่านก็ทำตามที่บอก แล้วเสียงในหูเรื่องต่างๆที่มันอยู่ในหูที่มัน ไม่สมดุลนะครับ แล้วมันก็จะคลีนจะเคลียร์ของมันเอง ทำเช้ากลางวันเย็น ไม่เกิน3วันไม่เกิน3วันเช้ากลางวันเย็น รับรองรองรับได้เลยนะครับอ้าวพร้อมฟังเสียงให้ดีนะครับ ไอแรงๆครับ มันจะกระแทกกระเด้งกระดองไปเลยโอเคนะทำไปตามนี้ Thank you very much ครับที่ใช้บริการครับ